วันนี้กูว่าจะมาเจอไอ้กันจอมพลังไอ้ไหนมึงว่าจะเอาเอ้ยรถขนรถรถขนขี้ของมึงอะมา
ของเต็มลำไหมอ่าเต็มลำนะ อ่าสองคัน ไปข้างหน้าบอกจองหน้า จองหน้า สามคัน ดูดิ หัวฉีดแรงไหมแรงครับแรงไหมแรงเออหัวฉีดแรงนะเต็มลำ นี่รถพ่วง ดูเนี่ยหาว่าไม่ของแท้นะ นี่ยังมาไม่ครบนะสวัสดีจ้าของเต็มลำไหม ของเต็มไหมเต็มอยู่เห็นไหม อ่า
เอ้ยรถขนรถรถขนขี้ของมึงอะมา ไหนไม่เจอไม่เห็นเลย ไอ้กันจอมพลังไอ้คุย เนี่ยกูมาถึงแล้วไหนมึงอยู่ไหนอะมึงโผล่หัวออกมาดิไอ้กันควาย ไอ้ควายไอ้กันจอมพลังไอ้ควาย เนี่ย วันนี้กูว่าจะมาเจอไอ้กันจอมพลังไอ้ไหนมึงว่าจะเอาเอ้ยรถขนรถรถขนขี้ของมึงอะมา ไหนไม่เจอไม่เห็นเลย ไอ้กันจอมพลังไอ้คุ เนี่ยกูมาถึงแล้วไหนมึงอยู่ไหนอะมึงโผล่หัวออกมาดิ ไอ้สัตว์ออกมาเลยกูมาแล้วไหนไอ้กันน่ะ ไอ้กันอยู่ไหน
สวัสดีครับสบายดีครับผมบ่าวเต้พลครับวันที่ ยี่สิบแปด ครับสิงหาคมครับผมตอนเย็นๆนะครับวันนี้บ่าวเต้พลได้เห็นคลิปเนาะเนื่องจากเขมรนะครับปากดีปากกล้านะปากแจ๋วปากโอ้โหทุกคนท้าใครไม่ท้าท้าคนไทยนะครับท้าใครไม่ท้าท้าคุณกันจอมพลัง บอกได้เลยว่างานนี้เจอของแท้แล้วนะครับเจอตอแล้วนะครับผมนะฮะล่าสุดนะฮะเขาอยากได้เนาะคนเขมรเขาร้องขอนะครับทุกคนนะร้องขอนะอยากได้ได้อ่า คลี่เนาะต้องขอโทษขออภัยที่ อ่าพูดภาษาสวรรค์แล้วกันนะครับผมนะ อ่าเขาอยากได้คลี่เนาะเขาอยากกินคลี่นะทีนี้นะฮะท้าใครไม่ท้าไปท้าคุณกันนะครับผมล่าสุดก็คุณกันจัดให้เต็มๆนะครับผมสิบกว่าลำนะครับผมนะวันนี้ผมได้ดูในข่าวนะครับมีแล้วครับสิบสี่คันนะฮะสดๆใหม่ๆเลยนะครับทุกคนนะ สดๆใหม่ๆนะอ่าแวะเติมนะฮะแถวหมู่บ้านนะครับกลัวไม่สดกลัวไม่อร่อยนะครับงานนี้นะฮะครี่ทั้งนั้นนะครับผมนะนะก็คือคนเขมรเนาะที่ปากเก่งปากแจ๋วปากกล้าหลายๆคนนะฮะที่ออกมาตะโกนแหกปากโวยวายนะครับบอกว่าไหนนะไหนครี่อยู่ไหนนะไหนบอกว่ากันจอมพลังจะมารออยู่นะฮะ ท้าใครไม่ท้านะครับท้าผิดคนนะฮะนี่แหละครับ พลังความสามัคคีของคนไทยนะฮะเห็นหรือยังนะครับชาวบ้านเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ นะชุมนุมขับไล่พวกคนเขมรนะครับผมนะซึ่งแตกต่างจาก กลุ่มเขมรแน่นอนนะ เหมือน โจรออกจากป่านะผมพูดตามตรงนะที่เห็นกลุ่มประท้วงของฝั่งเขมรนะแต่เห็นกลุ่มของคนไทยที่มาปกป้องอธิปไตยโอ้โหทุกคนมีทุงมีอะไรนะฮะเต็มที่นะฮะผมดูแล้วน่าเกรงขามนะครับผมนะทีนี้นะคนเขมรที่ปากดีปากเก่งนะครับหลายๆคนที่บอกว่าอยากกินครี่นะครับผมนะก็รอได้เลยนะครับทุกคนรอได้เลยนะครับใครที่ปากกว้างๆนะฮะปากกว้างๆที่เสียงดังๆนะครับนะที่ชอบตะโกนเนี่ยโวยวายใส่ทหารใส่คนไทยนะฮะระวังตัวให้ดีนะครับผมเพราะว่าแรงดันฉีดน้ำนะฮะหัวฉีดมันแรงนะฮะผมนะนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสดแน่นอนนะสดแน่นอนเพราะว่าคุณกันบอกเองว่าสดเพิ่งแวะเติมนะฮะกลัวจะไม่พอนะฮะคุณกันก็เลยบอกว่าเมื่อเช้าก็เลยแวะเข้าห้องน้ำมาเลยนะครับผมนะกลัวจะไม่พอก็เลยแวะเข้าห้องน้ำเพื่อเติมให้เต็มถังนะครับแล้วก็คนที่ ดูดซ่วมเนาะเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งเติมมาใหม่ๆมันมานะฮะเรื่องความสดเรื่องความใหม่ไม่ต้องพูดถึงนะทุกคนนะรับประกันแน่นอนนะทุกคนนะนี่แหละครับทุกคนนะฮะ คือสินค้าไทยทุกอย่างนะคนเขมรก็จะชอบนะครับผมนะไม่ว่าอะไรที่เป็นสินค้าไทยคนเขมรก็จะชอบใช้ชอบซื้อชอบทุกอย่างนะครับแม้แต่เครื่องปรุงอาหารยันแชมพูสระหัวนั่นเองนะฮะ ถ้าได้กินครีของคนไทยนะครับผมนะช่วยมารีวิวหน่อยนะครับบ่าวเต้ยพลอยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะมันจะเหมือนกับสินค้าไทยอะไรที่ผ่านมาหรือไม่นะครับผมนะรสชาติจะเป็นยังไงนะอันนี้บ่าวเต้ยพลก็อยากรู้นะครับผมนะคือ อยู่ดีไม่ว่าดีนะฮะอยู่ดีไม่ว่าดีไปท้านะท้าท้าถูกคนนะครับผมนะคือคุณกันเนี่ยนะฮะเขาเป็นคนดีในสังคมไทยนะครับเขามีมูลนิธินะเขาช่วยเหลือนะไม่ใช่แค่คนไทยนะหลายๆเรื่องที่ผมเห็นนะแม้กระทั่งต่างด้าวก็บางทีก็ได้รับนะการช่วยเหลือจาก คุณเขานะครับนะแต่วันนี้นะฮะ พวกคุณมาทำแบบนี้กับประเทศไทยนะฮะคุณกันจอมพลังไม่ยอมหรอกครับนะฮะประเทศไทยก็คือบ้านของเขานะครับพวกคุณไม่รักพวกคุณไม่เคารพ แต่พวกคุณมาเหยียบย่ำนะฮะหรือลวดหนามนะฮะแถมยังมาท้าทายนะครับผมนะท้าทายใครไม่ท้านะฮะเจอนะครับผมนะเจอแน่นอนนะฮะสิบกว่าลำนะฮะวันนี้นะนะครับ กินกันให้อร่อยนะกินกันให้อิ่มหนำสำราญบ่าวเต้ยพลบอกได้เลยว่านะฮะถ้าไม่พอใจติดใจในรสชาติก็ขอใหม่นะฮะขอใหม่นะน่าจะมีอีกหลายสิบคันที่จะตามไปนะผมว่าน่าจะไม่มีแค่นั้นแน่นอน นะครับส่วนตัวผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะเพราะว่าคนไทยเนี่ยถ้าสามัคคีกันเมื่อไหร่โอ้โหทุกคนน่ากลัวมากนะฮะอันนี้พูดตรงๆนะครับผมน่ากลัวมากบอกได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็คนไทยร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะ เติมให้เต็มถังนะครับเตรียมปล่อยแล้วนะฮะแต่ละคันนะฮะหัวฉีดแรงๆทั้งนั้นนะครับบอกได้เลยว่า หอมกระจุยกระจายแน่นอนนะฮะอร่อยกันทั่วหน้านะครับผมเนาะถ้าติดใจในรสชาติแล้วนะฮะขอแบ่งใส่ถุงนะคนกันก็คงไม่ใจร้ายใจดำนะครับคงแบ่งให้แน่นอนนะใส่ถุงเอาไปฝากคนที่บ้านนะครับผมเพื่อให้ลิ้มลองด้วยนะครับผมว่ารีวิวรสชาติเป็นยังไงนะครับผมนะถ้าใครได้ชิมใครได้ลองนะฮะครี่คนไทยนะฮะ แล้วก็ ออกมาทำคลิปเลยนะครับออกมาทำคลิปหน่อยครับว่ารสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงนะฮะความรู้สึกเป็นยังไงนะฮะมัน อ่าได้กินเข้าไปแล้วรสชาติเป็นยังไงนะฮะอันนี้บ่าวเต้พลอยากรู้มากทุกคนนะครับอยากรู้มากเพราะว่าทำไมบ่าวเต้พลถึงอยากรู้เนาะเพราะว่าสินค้าไทยทุกอย่างคนกัมพูชาก็จะชอบเป็นพิเศษนะฮะชอบเป็นพิเศษเลยนะฮะ ชูรสน้ำปรุงน้ำปลาก็กินแต่ของไทยนะครับผมนะอันนี้คือ original แท้ๆนะบอกตรงๆนะ original แท้ๆคือ คนกัมพูชาก๊อปปี้ไม่ได้แน่นอนนะครับผมนะฮะถ้าได้ชิมถ้าได้ลองนะก๊อปปี้ไม่ได้แน่นอนนะฮะลองชิมลองรับประทานกันดูนะฮะครีคนไทยนะฮะคือพวกคุณเป็นคนร้องขอมาเองนะครับพวกคุณเป็นคนร้องขอพวกคุณเป็นคนอ่าขอร้องมาเองนะว่าอยากเจออยากได้อยากพบคุณกันนะอยากเห็นว่ารถดูดซ่วมจะมาจริงไหมมายืนรอนะพวกคุณก็มายืนตะโกนแหกปากเววๆนะ ล่าสุดก็คือเจอของจริงของแท้นะครับตอนนี้นะอย่าหนีนะครับอย่าหนีนะให้เก่งเหมือนที่คุณกันไม่อยู่นะฮะตอนนี้คุณกันไปอยู่ที่นั่นแล้วนะฮะออกมาฮะออกมารับของฝากจากไทยแลนด์นะครับผมนะของฝากจากประเทศไทยนะครับผมของฝากโอ้โหสดๆใหม่ๆนะฮะสดนะฮะบอกได้เลยว่าสดมากนะครับทุกคนนะ เอาง่ายๆเหมือนแบบขึ้นจากทะเลเลยนะขึ้นจากทะเลสดๆใหม่ๆเลยคือเซลล์ยังไม่ทันอ่า เขาเรียกอะไรไม่ทันตายนะครับผมนะคือกลิ่นนะกลิ่นก็ยังอยู่นะครับผมอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับคือแวะดูดบ้านไหนเต็มก็แวะดูดนะฮะดูดเพื่อไปฝากคนเขมรนะคนที่ปากเก่งคนที่ปากแจ๋วนะครับผมเนาะอันนี้ก็ต้องแยกแยะนะครับบ่าวเต้พลพูดก็ไม่ได้รวมเขมรทุกคนนะครับเฉพาะเขมรที่อยู่ฝั่งเขมรนะครับแล้วก็คนที่ปากเก่งปากดีส่วนคนที่ตั้งใจทำมาหากินอยู่ประเทศไทยก็นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเนาะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะครับของฝากจากประเทศไทยนะครับคนเขมรพอใจหรือไม่ครับผมถ้า พอใจก็ฝากทุกคนคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็พูดคุยติชมกันได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับทานให้อร่อยนะครับสบายดีครับสวัสดีครับ